เป็นรางวัล Outstanding Star of the Year ครับผม จากซีรีส์สงครามส่งด่วนครับ ครับผม
เป็นยังไงบ้างคะซีรีส์เรื่องนี้คือแบบโห
ซีรีส์เรื่องนี้ก็แบบว่ารู้สึกว่ามีคนดูดูเยอะ เข้าถึงคนดูเยอะนะครับ แล้วก็ มีแฟนๆซีรีส์เยอะมากครับตอนนี้ครับผม
คิดไหมคะตอนแรกว่าแบบโหซีรีส์เรื่องนี้ทั้งรายได้เอ่ยทั้งแบบความนิยมแล้วก็คือกรอบรางวัลอีก
ผมว่าตอนที่ทำผมก็รู้สึกคาดหวังนะ เพราะผมทำผมรู้ว่าซีรีส์เรื่องนี้ดีแน่ๆ แต่ว่า แต่ว่าพอออกมาแล้วเหมือนมันเกินความคาดหวังไปไกลมากๆ เพราะว่าแบบคนดูเยอะมากครับ แล้วก็ แล้วก็ คนหลายหลายหลายกลุ่มก็ก็เข้ามาดูเยอะครับ ซึ่งซึ่งซึ่งผมก็จะเจอในชีวิตประจำวันที่แบบว่าเออบางทีเราเจอคนที่ ที่ที่เขาก็มาคุยเราแบบ ช่างที่บ้านก็รู้จักอะไรอย่างเงี้ยครับ หรือว่าไปกินร้านอาหารร้านก๋วยเตี๋ยวอะไรเงี้ยเขาก็ ทักคุณคุณคุณป้าที่เขาเป็นเจ้าของร้านก๋วยเตี๋ยวเขาก็แบบว่าเขาดูหลายรอบนึกถึงตอนที่เขาเด็กๆอะไรเงี้ยครับผมก็ที่เขาเป็นหัวแถวแรกๆอะไรเงี้ยเขาก็พูดหรือแม้กระทั่งแบบคุณครู ที่เขาสอนเด็กนักเรียนนะครับเขาก็จะให้ผมเหมือนอัดอัดคลิปกับนักเรียนว่าแบบตั้งใจเรียนนะจะได้เป็นหัวแถวในวันหน้าอะไรเงี้ยผมก็รู้สึกว่าเออมันเข้าซีรีส์เข้าถึงกับเด็กเด็กทั้งผู้ใหญ่เด็กแล้วก็เหมือนกับว่ามันทัดใจคนดูอะครับแล้วก็ทำให้คนดูได้มีแรงบันดาลใจผมก็รู้สึกว่าเออเราก็ภูมิใจที่แบบได้มีส่วนร่วมในซีรีส์เรื่องนี้ครับผม
เหมือนเหมือนเราเป็นไอคอนเป็นเป็น role model ให้เด็กๆได้อะไรอย่างเงี้ย
เหมือนตัวละครสันติเป็นตัวละครที่แบบว่า ทำให้เขามีไฟอะครับแบบเด็กบางคนก็เห็นบอกว่าแบบอยากจะเปิดร้านขนมปังของตัวเองเพราะดูซีรีส์เรื่องนี้อะไรอย่างเงี้ยครับที่ผมเจอมานะครับ
เราเราเราคิดไหมว่าเอ้ยซีรีส์มันจะมันจะออกมาในรูปแบบนี้อะถ้าได้นอกจากความบันเทิงนอกจากความแบบอะไรต่างๆแต่มันกลายมามีผลพลอยได้ในรูปแบบนี้ตอนแรกเราคิดไหมว่าเป้าหมายแบบนี้ได้ยังไง
คือผมว่าตัวโปรดิวเซอร์พี่เก้งพี่วันหรือแม้กระทั่งผู้กำกับพี่ไก่อะคงคิดแต่ว่าตัวผมเองอะผมแค่คิดว่าซีรีส์เรื่องนี้ดี แล้วตอนที่ผมอ่านอะผมก็รู้สึกว่า เป็นบทที่ ผมก็มีพลังในการ แสดงในการในการอ่านตอนอ่านก็รู้สึกว่ามีพลังขึ้นมา แต่ว่าพอไปทัดใจคนดูทุกกลุ่มอย่างเงี้ยผมก็รู้สึกว่า เอ้ยมันก็เป็นอะไรที่ผมรู้สึกว่าเราทำงานแสดงแล้วมันคนได้แรงบันดาลใจ เราก็รู้สึก แบบ ภูมิใจอะครับ ขึ้นมาครับผม
เห็นแบบว่าไอซ์เองก็ไม่ได้เป็นคนที่รับงานบ่อยๆแต่พอรับแล้วคือแบบมันเหมือนมัน
ครับ
success มากๆเลยอะไรอย่างเงี้ยไม่รู้แบบจังหวะเรามันเป็นเพราะอะไรมันเออบทมันเลือกเราหรือว่ายังไงอะไร
เออผมว่าผมว่าอยู่ที่ตัวโปรเจกต์มากกว่าครับคือแบบว่าผมว่า คือหลักผมก็จะได้บทที่ทางโปรดิวเซอร์หรือผู้กำกับเนี่ยเห็นว่าผมแบบว่าสามารถถ่ายทอดได้อะไรเงี้ยครับแล้วก็ส่วนตัวโปรเจกต์จะ success ไม่ success ผมว่ามันก็เป็นเรื่องของแบบว่าตัวเนื้อเรื่องตัวบทด้วยอะครับว่าว่าเข้าถึงคนดูมากน้อยแค่ไหนอะไรเงี้ยครับซึ่งสงครามส่งด่วนเนี่ยก็เป็น ผมว่าด้วยตัวเรื่องเองด้วยอะครับครับผมแล้วก็ผมก็ตั้งใจเต็มที่ในหน้าที่ของผมที่ทำงานอะไรเงี้ยครับผมก็ดีใจครับ
แต่ในทุกครั้งที่เรารับบทเราก็ต้องคาดหวังนะ
แน่นอนครับคาดหวัง
เพราะว่าเพราะว่าไอไม่ได้แบบ
ผมกลัวทำคนที่เขาจ้างผมผิดหวังมากกว่า <laughs> คือเหมือนกับว่าโปรดิวเซอร์กับผู้กำกับเนี่ยเขาไว้ใจผมว่า จะเหมือนแบบเพราะเราก็เป็นตัวละครหลักในเรื่องเนี้ยครับเราก็ต้องเหมือนกับว่าความกดดันในการทำงานหรือแม้กระทั่งว่า สิ่งเรารับผิดชอบในการทำงานมันเยอะมากอะไรเงี้ยเราก็กลัวทำเขาแบบว่าผิดหวังว่าเราจะทำได้ไม่ดีแล้วก็ต้องแบบเหมือนเต็มที่ก็จะโฟกัสตรงนั้นแต่ตอนที่เรารับมาเรารู้สึกว่าเฮ้ยโปรเจกต์นี้ดีแน่ๆแต่พอเรา sign in เข้าโปรเจกต์แล้วอะครับจะไม่คิดถึงความคาดหวังแล้วจะคิดแค่ว่าเราจะทำยังไง ให้ทำงานทุกๆวันแล้วแบบทำได้ดีเท่าที่เราทำได้ที่สุดในในเวลานั้นมากกว่าครับ
แต่แต่ไอรู้สึกไหมว่างานที่มาถึงเราอ่ะไม่ไม่มีอะไรที่ง่ายเหมือนกับแบบว่ามันถูกแบบเขาเลยกนะจำเพาะมาแล้วว่าเออมันต้องประเภทนี้นะถึงจะมาถึงมือเราอะไรอย่างเงี้ย
ครับ ผมรู้สึกสิ่งเนี้ยตอนที่ตอนที่แรกๆอะครับที่ที่ที่เล่นเรื่อง The Collector ที่แบบลดน้ำหนักครับหลังจากนั้นมาก็คือจะมีแต่บทที่แบบว่า แบบว่าท้าทายความสามารถอะไรเงี้ยซึ่งก็จริงๆก็ต้องขอบคุณเอ่อ เอ่อโปรดิวเซอร์และผู้กำกับด้วยที่เห็นตรงนี้เพราะว่าผมก็จะได้แบบกับพัฒนา ศักยภาพในการเป็นนักแสดงของตัวเองด้วยเพราะบทมันบทมันทำให้ผมได้แบบ ขยาย ขยาย ความต้องการความการแสดงของตัวเองเนี่ยมันก็ทำให้ผมแบบได้พัฒนาฝีมือตัวเองด้วยอะไรเงี้ยครับก็ดีเลยครับ